สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ รายการโม้ให้ฟังประจำสัปดาห์นี้กลับมาแล้วนะครับ และเป็นประจำสัปดาห์สุดท้ายของเดือนกุมภาพันธ์ด้วยนะครับ ต้องบอกสัปดาห์นี้แน่นเอียดเลยฮะข่าวเนี่ยยี่สิบ หน้าท่านผู้ชมเอ้ยใครที่ไม่อยากดูเกมอะไรก็กอกอกันไปนะแหมกูใช้คำว่ากอด้วยท่านผู้ชม ก่อนจะไปรับชมข่าวกันในวันนี้ฝากกดติดตามทุกช่องทางของ FPSThailand ด้วยนะครับ โอเค เรามาเริ่มที่ข่าวแรกกันก่อนเลยนะครับ ที่ยังคงแข่งขันดุเดือดกันทั่วโลกสำหรับเกม valorant อัปเดต VCT Kick Off ในแต่ละโซน เริ่มที่ VCT สองพันยี่สิบสี่ Pacific Kick Off นะครับ ปิดฉากลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการแข่งขัน VCT สองพันยี่สิบสี่ Pacific Kick Off ที่แข่งขันกันที่ประเทศเกาหลีใต้ที่กรุงโซลนะครับ โดยเป็นทางทีม GEN.G esports นะครับที่คว้าแชมป์ไปครองเหนือทีม Paper Rex ได้แบบสนุกสุดมันนะครับ พร้อมกอดคอกันไปคว้าตั๋วไปแข่งขันในรายการ Master Madrid ที่ประเทศสเปนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยผมจะย้อน recap ในรอบ Grand Final ให้ทุกคนได้ฟังแบบสั้นๆกันนะครับ แผนที่แรกครับท่านผู้ชมเป็นแผนที่ Ascent ที่ทาง GEN.G เป็นคนเลือกมา และพวกเขาก็เตรียมตัวมาได้ดีจริงๆ พวกเขามีแผนการเล่นที่ดีบวกกับความมั่นใจทำให้พวกเขาเอาชนะทีม Paper Rex ไปได้ สิบสาม ต่อ ห้า แบบขาดลอยกันเลยก็ว่าได้นะครับ เปิดสนามได้สวยจริงๆสำหรับ GEN.G ส่วนแผนที่ที่สองนะครับเป็นแผนที่ Split ที่ทาง Paper Rex เลือกมา แล้วในทัวร์นาเมนต์นี้ท่านผู้ชมถ้าเกิดใครไม่ได้รับชมนะครับลองไปดูนะ Paper Rex เนี่ยหยิบ สาม Duelist มาใช้ในแผนที่ Split เนี่ยหลายครั้งมากๆ ในการรับมือ GEN.G ในครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันครับ ซึ่งเป็นทาง Paper Rex ครับ ไล่ถล่มทีม GEN.G ไปอย่างขาดลอยด้วยสกอร์ สิบสาม ต่อ สี่ และตีเสมอมาเป็น หนึ่ง ต่อ หนึ่ง แผนที่ครับ แผนที่ที่ สาม ครับ เป็นแผนที่โรตัสที่ GEN.G เลือกมาโดยแผนที่นี้นะครับ ทั้ง สอง ทีมสู้กันได้อย่างสูสีมากๆ แต่เป็นทาง GEN.G ที่เร่งเครื่อง และเอาชนะไปได้ในช่วงท้ายเกม สิบสาม ต่อ สิบเอ็ดทำให้ GEN.G ขึ้นนำไป สอง ต่อ หนึ่ง เกม และแน่นอนนะครับในรอบนี้นะครับรอบชิงชนะเลิศเป็นกติกาแบบ Best of Five นะครับทำให้แผนที่ที่ สี่ ครับเป็นแผนที่ที่มีชื่อว่า Bind และเป็นทาง Paper Rex เนี่ยเลือกมาและ Paper Rex ต้องชนะเท่านั้นเพื่อตามตีเสมอเป็น สอง ต่อ สอง และไปตัดสินที่ Decider Map หรือแผนที่สุดท้ายนั่นเองนะครับ แต่กลับเป็นทาง GEN.G esports ครับที่โชว์ฟอร์มออกมาได้ดีกว่า พวกเขาเดินหน้าไล่ถล่มและคว้าชัยเหนือทีม Paper Rex ไปได้ สิบสาม ต่อ สี่ แบบขาดลอยครับ ปิดเกมไปด้วยสกอร์ สาม ต่อ หนึ่ง และคว้าแชมป์รายการนี้มาครองได้สำเร็จนะครับ ก็จบลงไปแล้วครับสำหรับการ recap นัดชิงชนะเลิศที่ต้องบอกเลยว่าเต็มไปด้วยความสนุกดุเดือด และหลังจากนี้ครับ GEN.G esports และ Paper Rex จะต้องเป็นตัวแทนของโซน เอ แพค หรือ Pacific เนี่ยนะครับไปแข่งขันในรายการ Master Madrid ครับที่ประเทศสเปน พวกเขาจะคว้าแชมป์กลับมาได้ไหมต้องรอติดตามรับชมไปพร้อมๆกันนะครับ คือต้องบอกคู่นี้ท่านผู้ชมคลาสสิกมากๆ ท่านผู้ชมสังเกตสกอร์ของทั้งคู่นะครับ จะใช้คำว่าขาดเกือบทุกแผนที่มีแผนที่แค่โรตัสเท่านั้นนะครับ ผมวิเคราะห์แบบนี้เลยครับว่าด้วยสกอร์ที่ขาดแบบนี้นะครับมันเป็นเพราะว่าแท็กติกในการเล่นมันชนะกันแบบขาดเลย เพราะว่า สอง ทีมเนี่ยมีผู้เล่นที่skill individual สูงมากๆ สังเกตที่โรตัส สิบสาม ต่อ สิบเอ็ด นะครับแสดงว่าแผนเนี่ยพอๆกัน แล้วมาวัดกันเรื่องของความผิดพลาดที่มีเล็กน้อยเท่านั้น แต่ด่านอื่นที่ชนะกันขาดเนี่ยแสดงว่า coach วางแผนมาดีครับ โซน pacific นะครับจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ไปที่ VCT สองพันยี่สิบสี่ Americas Kick Off กันบ้างดีกว่าครับ ยังคงดำเนินไปอย่างดุเดือดนะครับสำหรับการแข่งขัน VCT สองพันยี่สิบสี่ Americas Kick Off ครับ โดยผลของการแข่งขันนะครับจะเป็นอย่างไรไปดูกันดีกว่านะครับ เริ่มจากวันอังคารครับ คู่แรกนะครับเป็นการแข่งขันทางด้านสายล่างของกลุ่ม A ครับ โดยเป็นทางทีม FURIA ครับปะทะกับทีม MIBR หรือ Made in Brazil ครับ ซึ่งในการแข่งขันครั้งนี้นะครับ MIBR ที่ทำผลงานได้ดีกว่าครับสามารถเอาชนะไปได้ สองต่อศูนย์ แผนที่แบบสูสีมากๆทำให้ทีม MIBR เนี่ยผ่านเข้าไปรอเจอกับทีมแพ้จากสายด้านบนนั่นเองครับ ต่อมาในคู่ที่ สอง ครับเป็นทางทีมขวัญใจมหาชนอย่าง Sentinels ครับปะทะกับทีม ฮันเดรด Thieves นะครับที่สายล่างของกลุ่ม B และเป็นทางทีม Sentinels ครับที่โชว์ฟอร์มออกมาได้เหนือกว่า และเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ สองต่อหนึ่ง แผนที่แบบสนุกสุดมัน และทำให้พวกเขาผ่านเข้าไปรอทีมที่แพ้จากสายบนของกลุ่ม B ส่วนทีม ฮันเดรด Thieves นะครับ พวกเขาต้องพบกับความผิดหวังและตกรอบลงไปนั่นเองนะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับการแข่งขันในวันอังคารครับ โดยการแข่งขันในโซนอเมริกาได้หยุดพักยาวเลยเลยครับ และได้กลับมาแข่งขันอีกทีในวันเสาร์ที่ผ่านมานั่นเองครับ โดยทั้งสองแมตช์นะครับเป็นการหาผู้ชนะของสายบนกลุ่ม A และกลุ่ม B เพื่อหาที่ หนึ่ง ของกลุ่มเข้าไปในรอบเพลย์ออฟนั่นเอง โดยคู่แรกครับทีมเต็งอย่าง เอ็น อาร์ จี Esport เจอกับทีม Cloud ไนน์ และเป็นทางทีมตัวเต็งอย่าง เอ็น อาร์ จี ที่ไม่พลาดเลยครับเอาชนะทีม Cloud ไนน์ ไปได้ สองต่อศูนย์ แผนที่ และเข้าไปรอในรอบเพลย์ออฟเป็นทีมแรก ส่วนทีม Cloud ไนน์ ครับต้องไปเจอกับทีม MIBR อีกครั้งหนึ่งทางสายแพ้ หลังจากเจอกันมาแล้วในนัดแรกนั่นเองครับ คู่ที่ สอง ครับเป็นทางยอดทีมจากบราซิลอย่างราวครับปะทะกับทีมเรเวนแทนครับที่เสริมทัพโหดได้ทั้งแอสปาร์และคอมหรือคอมมาร่วมทีมนั่นเอง แต่ในเกมนี้ครับกลับเป็นทีมราวครับที่ทำได้ดีกว่า พวกเขาสามารถแซงเอาชนะไปได้ สองต่อหนึ่ง แผนที่ และเข้าไปรอในรอบเพลย์ออฟ ส่วนเรเวนแทนจะต้องไปเจอกับทีม Sentinels ครับเพื่อหาอันดับที่ สอง ของกลุ่มไปเล่นในรอบเพลย์อินนั่นเอง ต่อกันที่วันอาทิตย์นะครับ โดยทางทีม จี ทู esports เจอกับทีม Evil Genius ครับหรือแชมป์โลกเมื่อปีที่แล้วนะครับที่สายบนของกลุ่ม C และเป็นทางทีม Evil Genius ครับที่ยังคงไว้ลายแชมป์โลก และคว้าชัยไปได้ สองต่อศูนย์ แผนที่แบบหืดขึ้นคอ และเข้ารอบเพลย์ออฟไปได้สำเร็จ ส่วนทีม จี ทู ครับพวกเขาต้องลงไปแข่ง rematch กับ เค อาร์ ยู esports อีกครั้งทางสายด้านล่างนั่นเอง แล้วก็มาก็ถึงวันจันทร์นะครับที่เริ่มแข่งขันกันในช่วงเช้ามืดของประเทศไทยวันนี้เนี่ยแหละฮะโดยมีการแข่งขัน สาม คู่ด้วยกัน คู่แรกครับเป็นทาง Cloud ไนน์ ครับเจอกับทีม MIBR ครับซึ่งเป็นการ rematch อีกครั้งนะครับหลังที่พวกเขาเนี่ยเคยเจอกันมาก่อนในนัดแรก ซึ่งในนัดแรกเนี่ย Cloud ไนน์ เป็นผู้ชนะนะครับแต่ในนัดนี้ครับผมบอกเลยครับว่า MIBR ฮะมาในรอบนี้เนี่ยมันไม่ใช่หนังม้วนเดิมอีกแล้วครับพวกเขาเตรียมตัวมาดีเหลือเกินครับสามารถเอาชนะ Cloud ไนน์ ไปได้ สองต่อศูนย์ แผนที่ผ่านเข้าสู่รอบเพลย์อินต่อไปได้สำเร็จนั่นเองครับคู่ที่ สอง ครับเป็นทางเรเวนแทนครับเจอกับทีม Sentinels ครับซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งบิ๊กแมตช์ครับที่คนดูต่างจับตามองกันทั่วโลก และเป็นทางทีม Sentinels ครับที่เหมือนฟอร์มของพวกเขาเริ่มเข้าที่เข้าทางเอาชนะทีมเรเวนแทนไปได้ในแมตช์นี้ สองต่อหนึ่ง แผนที่ทำให้ทีม Sentinels เข้ารอบเพลย์อินต่อไปได้สำเร็จฮะแล้วก็มาถึงคู่สุดท้ายครับของรอบ group stage ครับโดยเป็นทาง จี ทู esports เจอกับทีม เค อาร์ ยู esports อีกครั้งหนึ่งครับหลังจากที่เคยเจอกันมาแล้วในนัดแรกครับและในเกมนี้ครับเป็นทาง จี ทู esports ที่ย้ำแค้นอีกครั้งหนึ่งนะครับสามารถเอาชนะ เค อาร์ ยู esports ไปได้ สองต่อศูนย์ แผนที่ผ่านเข้าสู่รอบเพลย์อินเป็นทีมสุดท้ายนั่นเองครับ จบลงไปแล้วครับสำหรับการรายงานผลในโซนอเมริกานะครับที่ต้องบอกเลยว่ากำลังดุเดือดขึ้นเรื่อยๆเลยครับทีมไหนจะคว้าแชมป์ไปครองเดี๋ยวตัวผมและโม้ให้ฟังจะมาสรุปให้ท่านผู้ชมในสัปดาห์หน้านั่นเองนะครับต้องบอกเลยนะฮะอดทนกันหน่อยฮะนอนดึกนอนดึกข้ามมาอีกโซนดีกว่านะครับท่านผู้ชมแหมปีนี้ต้องมีหลายโซนมากๆนะครับแต่ท่านผู้ชมถ้าเกิดเทียบกับปีที่แล้วนะปีแล้วเนี่ยมันจะมีแค่ประเทศเดียวคือทุกโซนเนี่ยจะบินไปแข่งขันกันที่ประเทศบราซิลที่เรียกว่า Lock In จำได้ไหมครับแต่ครั้งนี้ครับเขาไม่ได้ไปแบบนั้นแล้วเขาก็เลยมีการแข่งขันในแต่ละโซนเนี่ยทำให้กูเนี่ยต้องมานั่งอ่านให้มันเหนื่อยสรุปแบบนี้นะทุกโซนนะมาที่โซน EMEA Kick Off กันบ้างดีกว่าหรือโซนยุโรปท่านผู้ชมเอ้ยต้องบอกเลยครับว่าสนุกไม่แพ้กับทวีปอื่นครับสำหรับการแข่งขัน VCT สองพันยี่สิบสี่ EMEA Kick Off ที่ยิงยาวทั้งสัปดาห์แบบเต็มอิ่มจะมีผลการแข่งขันอย่างไรไปดูกันครับเริ่มกันที่วันอังคารก่อนเลยนะครับคู่เปิดสนามเป็นการพบกันระหว่าง FUT esports เจอกับทีม Heretic ฮะซึ่งไม่ใช่ Heroic นะฮะ Heroic นั้นอยู่ใน ซี เอส ทู นะและเป็นทีม Heretic ฮะอ่านยากเหลือเกินที่หักปากกาเซียนเอาชนะทีม FUT esports ไปได้สองต่อศูนย์แผนที่พร้อมขึ้นไปรอลุ้นรอบสายบนนะฮะส่วนทีม FUT esports ตกไปอยู่สายล่างนั่นเองครับต่อเนื่องกันเลย Giant X ครับปะทะกับทีม Karmine Corp นะครับและก็เป็นทาง Karmine Corp ครับที่สามารถเอาชนะไปสองต่อหนึ่งแผนที่ทำให้พวกเขาเนี่ยเข้ารอบไปเจอกับทีม Heretic ทางด้านสายบนส่วนทีม Giant X จะต้องตกไปอยู่สายล่างและไปเจอกับ FUT esports นั่นเองครับต่อกันมาในคู่ที่สองครับเป็นทางทีม Natus Vincere หรือ Navi หรือ Navy นี่นะครับหนึ่งในทีมเต็งแชมป์เจอกับทีม บี บี แอล esports ครับและเป็นทาง Navy ครับหรือ Natus Vincere ที่เกือบหลับแต่กลับมาได้หลังโดนนำไปก่อนในแผนที่แรกแต่พวกเขาก็ไม่ยอมแพ้ครับคืนฟอร์มโหดไล่ถล่มสองแผนที่รวดครับสามารถเอาชนะไปได้สองต่อหนึ่งแผนที่พร้อมขึ้นไปอยู่สายด้านบนในกลุ่ม B ส่วนทีม บี บี แอล esports ต้องตกไปสายด้านล่างของกลุ่ม B นั่นเองนะครับและคู่สุดท้ายของวันพุธนะครับเป็นทางทีม Liquid ครับเจอกับทีม Movistar Koi ครับและเป็นทางทีม Liquid ครับที่ไม่พลาดที่จะคว้าชัยชนะไปได้สองต่อศูนย์แผนที่ขึ้นไปเจอกับทีม Natus Vincere ทางด้านสายบนในกลุ่ม B ตามนัดเลยนะครับส่วนทีม Movistar Koi นะครับจะต้องตกไปสายล่างเจอกับ บี บี แอล esports นั่นเองครับมาต่อเนื่องกันเลยดีกว่าในวันพฤหัสครับโดยมีการแข่งขันสองคู่ด้วยกันคู่แรกครับเป็นการแข่งขันในกลุ่ม C ครับเป็นทางทีม Vitality ครับที่มีไซวูนะเฮ้ยไม่มีนี่หว่าเจอกับทีม Gentlemates นะครับและเป็นทางทีม Vitality ครับที่คว้าชัยชนะไปแบบไม่ยากเย็นด้วยสกอร์สองต่อศูนย์เกมทำให้ผ่านเข้ารอบไปเจอกับทีม Fnatic ที่รออยู่ทั้งสายบนแบบไม่ต้องแข่งนะครับเพราะเมื่อปีที่แล้วพวกเขามีอันดับในการแข่งขันชิงแชมป์โลกสูงที่สุดในโซนยุโรปนั่นเองส่วนทีม Gentlemates ครับจะต้องตกไปสายด้านล่างรอพบผู้แพ้จากสายด้านบนนั่นเองนะครับต่อกันในคู่ที่สองครับเป็นคู่ชิงอันดับที่หนึ่งของกลุ่ม A โดยเป็นทางทีม Heretics นะครับเจอกับทีม Karmine Corp ครับและเป็นทางทีม Heretics ครับที่ทำได้ดีกว่าเอาชนะไปด้วยสกอร์สองต่อศูนย์แผนที่แบบขาดลอยเลยฮะทำให้พวกเขาเนี่ยเข้ารอบเพลย์ออฟไปเป็นทีมแรกซึ่งถือว่าน่าจับตามองจริงๆครับสำหรับทีมม้ามืดอย่าง Heretics ครับส่วนทีม Karmine Corp พวกเขาต้องหล่นไปชิงอันดับที่สองของกลุ่มทางสายด้านล่างต่อไปนั่นเองมาถึงวันศุกร์กันบ้างที่ต้องบอกเลยว่าไม่มีพักจริงๆหมายถึงกูเนี่ยไม่มีพักเลย สำหรับลีกยุโรปโดยมีการแข่งขัน สาม คู่ด้วยกันคู่แรกไปทาง FUT esports ปะทะกับทีม Giant X ซึ่งเป็นนัดชี้ชะตาว่าใครแพ้ตกรอบทันที และไม่ได้ไปต่อในทัวร์นาเมนต์นี้ โดยผู้ชนะนัดนี้เป็นของ FUT esports ครับที่สามารถเอาชนะไปได้ สองต่อ หนึ่ง แผนที่ทำให้พวกเขาผ่านเข้าสู่รอบต่อไป ไปเจอกับทีม Karmine Corp เพื่อชี้ชะตาว่าทีมไหนจะเข้ารอบเป็นอันดับที่ สอง ของกลุ่มต่อไปนั่นเองครับ ต่อมาในคู่ที่ สอง กันเลยดีกว่า เป็นคู่ที่ทุกคนรอคอยครับ เป็นทาง Natus Vincere ปะทะกับทีม Liquid และเป็นทางทีม Natus Vincere ครับที่สามารถทำผลงานได้ดีกว่าเอาชนะไปได้ สองต่อ ศูนย์ แบบ clean clean และผ่านเข้ารอบเพลย์ออฟไปได้สำเร็จ ส่วนทีม Liquid ครับต้องตกลงไปชิงอันดับที่ สอง จากด้านล่างอีกทีหนึ่งนะฮะคู่ต่อมาครับเป็นคู่ที่ สาม ครับและเป็นคู่สุดท้ายของวันศุกร์นั่นเองนะครับเป็นการแข่งขันหนีตายของกลุ่ม B ครับโดยเป็นทาง บี บี แอล esports เจอกับทีม Movistar Koi ครับและเป็นทางทีม Movistar Koi เนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ สองต่อ ศูนย์แผนที่ผ่านเข้าไปชิงที่ สอง ของกลุ่มกับทีม Liquid นั่นเอง ต่อเนื่องกันนะฮะวันเสาร์กันต่อเลยท่านผู้ชมแข่งกันแบบมันๆ โดยวันนี้ครับมีแข่งคู่เดียวเท่านั้นนะครับเป็นการแข่งขันในกลุ่ม C โดยเป็นทาง Vitality เจอกับ Fnatic และก็เป็นไปตามคาดครับที่ทีม Fnatic ยังคงไว้ลายยอดทีมของโลกในเกม valorant สามารถเอาชนะไปได้ สองต่อ ศูนย์ แผนที่และเข้าไปรอเล่นในรอบเพลย์ออฟส่วนทีม Vitality ต้องลงไป rematch อีกครั้งกับ Gentle Mates นั่นเอง มาดูกันต่อครับสำหรับการแข่งขันวันอาทิตย์ท่านผู้ชมครับโดยวันนี้ครับจะมีการแข่งขัน สอง คู่ด้วยกัน โดยคู่แรกเป็นทาง Vitality เจอกับทีม Gentle Mates เพื่อหาอันดับ สอง ของกลุ่ม C และเป็นทีม Vitality ที่สามารถเอาชนะไปได้ สองต่อ หนึ่ง เกม พร้อมกับการผ่านเข้าสู่อันดับที่ สอง ของกลุ่ม C ไปเล่นในรอบ Play-in นั่นเอง คู่ที่ สอง ครับเป็นทาง Karmine Corp เจอกับทีม FUT esports โดยทั้ง สอง ทีมสู้กันได้สนุกสูสีมากๆ แต่สุดท้ายเป็นทางทีม Karmine Corp ที่เอาชนะไปได้ สองต่อ หนึ่ง แผนที่พร้อมเข้ารอบเป็นอันดับที่ สอง ของกลุ่ม A และไปเล่นในรอบ Play-in ครับ และก็มาถึงคู่สุดท้ายในรอบ group stage ครับในช่วงเช้ามืดของวันนี้แหละครับ โดยเป็นทางทีม Liquid เจอกับทีม Movistar Koi ครับเพื่อหาอันดับ สอง ของกลุ่ม B ไปเล่นในรอบ Play-in และในเกมนี้ครับถือว่าพลิกโผสุดๆครับท่านผู้ชม เมื่อทีม Liquid หนึ่งในทีมเต็งแชมป์กับพลาดท่าพ่ายแพ้ให้กับทีม Movistar Koi ไปด้วยสกอร์ สองต่อ หนึ่ง แผนที่ ซึ่งทำให้ทีมตราม้าต้องตกรอบไปและส่งทีม Movistar Koi เข้าไปสู่รอบ Play-in ต่อไปครับจบลงไปแล้วครับสรุปการแข่งขัน VCT สองพันยี่สิบสี่ EMEA Kick-Off หรือโซนยุโรปที่อัดแน่นไปด้วยความสนุกตลอดทั้งสัปดาห์ และทีมไหนจะคว้าแชมป์มาครองได้สำเร็จต้องรอติดตามต่อไปนะครับแม่โซนนี้เนี่ยผมบอกนะท่านผู้ชมนะแข่งขันกันดุเดือดและมีทีมหน้าใหม่เกิดขึ้นเยอะมากแบบนี้แสดงว่าการแข่งขันของเขาสูงขึ้นเรื่อยๆ มาต่อกันดีกว่าเขามีโซนยุโรปเขามีโซน pacific เขามีโซนอเมริกา อันนี้โซนจีน เปิดฉากไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการแข่งขัน VCT สองพันยี่สิบสี่ China Kick-Off ครับ ซึ่งจะมีการแข่งขันอย่างไรกันบ้างนะครับ ไปรับชมกันดีกว่าครับ เริ่มต้นกันที่วันพฤหัสที่ผ่านมากันก่อนเลย คู่แรกครับเป็นทาง Trace esports ครับ เจอกับทีม TYROO ครับในกลุ่ม A และเป็นทาง Trace esports ครับที่ทำได้ดีกว่าเอาชนะไปได้ สองต่อ ศูนย์ แผนที่ทำให้พวกเขาขึ้นไปอยู่สายบน ส่วน TYROO ตกไปอยู่สายล่าง คู่ที่ สอง ครับเป็นการแข่งขันระหว่างกลุ่ม A เช่นเดียวกัน โดยเป็นทาง FunPlus Phoenix ครับเจอกับทีม Nova esports แหมต้องบอก Nova esports หลายๆคนอาจจะไม่รู้จักในวงการ valorant นะครับแต่ถ้าพูดถึง pubg Mobile เนี่ยเขาเป็นอดีตแชมป์โลกนะสำหรับทีมนี้นะ และเป็นทีม FunPlus Phoenix นะครับที่ทำได้ดีกว่าเอาชนะไปได้ สองต่อ ศูนย์ แผนที่ครับทำให้พวกเขาต้องขึ้นไปปะทะกับทีม Trace esports ทางด้านสายบน ส่วน Nova ต้องลุ้นหนีตายกับไทรูครับต่อกันที่วันศุกร์นะครับมีการแข่งขันสามคู่ด้วยกันครับคู่แรกครับเป็น เจ ดี Gaming นะฮะแหมพอพูดถึง เจ ดี คิดถึงรองเท้าเลยเจอกับทีม Titan Esport ในกลุ่ม B และเป็นทางทีม Titan Esport ที่ไม่พลาดเลยครับสามารถชนะไปได้สองต่อศูนย์แผนที่ทำให้พวกเขาเนี่ยขึ้นไปรอที่สายบนของกลุ่ม B ครับส่วน เจ ดี Gaming ก็ต้องตกไปอยู่สายล่างนั่นเองคู่ที่สองครับเป็นการแข่งขันของกลุ่ม B เช่นเดียวกันนะครับโดยเป็นทางทีม Dragon Ranger Gaming เจอกับทีม All Gamer และเป็นทางทีม Dragon Ranger Gaming ครับที่สามารถชนะไปได้สองต่อศูนย์แผนที่ทำให้พวกเขาเนี่ยต้องไปเจอกับ Titan Esport ที่รออยู่สายบนของกลุ่ม B ส่วน All Gamer ต้องตกมาสายล่างไปปะทะกับ เจ ดี Gaming นั่นเองครับต่อมาในคู่ที่สามครับเป็นการแข่งขันในนัดแรกของกลุ่ม C โดยเป็นทาง Billy Billy Gaming ปะทะกับทีม Wolf Esport และเป็นทางทีมหมาป่าอย่าง Wolf Esport เอาชนะไปได้สองต่อศูนย์แผนที่ทำให้พวกเขาต้องไปเจอกับราชาลีกจีนอย่าง Edward Gaming นะครับหรือ อี ดี จี ที่รออยู่ที่สายบนแบบไม่ต้องแข่งขันนะครับส่วนทีม Billy Billy Gaming ต้องรอไปอยู่สายล่างแล้วนะครับและรอผู้แพ้ของสายด้านบนต่อมาในการแข่งขันในวันเสาร์ครับมีการแข่งขันสองคู่ด้วยกันโดยเป็นการแข่งขันเพื่อหนีตายของกลุ่ม A และกลุ่ม B คู่แรกเป็นทางไทรูครับเจอกับทีม Nova Esport ที่สายด้านล่างของกลุ่ม A และเป็นทางทีม Nova Esport ครับที่ทำได้ดีกว่านะครับสามารถเอาชนะไปได้สองต่อศูนย์แผนที่ครับผ่านเข้าสู่รอบต่อไปและส่งให้ Nova Esport ตกรอบครับคู่ที่สองครับเป็นการหนีตายของกลุ่ม B กันบ้างครับเป็นทีม เจ ดี Gaming กับทีม All Gamer แล้วก็ไม่ได้พลิกโผแล้วท่านผู้ชมครับเป็น เจ ดี Gaming ครับสามารถเอาชนะไปได้สองต่อศูนย์แผนที่ครับผ่านเข้าสู่รอบต่อไปทันทีนั่นเองนะครับมาดูการแข่งขันในวันอาทิตย์กันบ้างดีกว่าครับคู่แรกเป็นการชิงอันดับที่หนึ่งของกลุ่ม A ครับระหว่างทีม Trace Esport ปะทะกับ Fun Plus Phoenix โดยเกมนี้ครับดำเนินไปอย่างสูสีสมเป็นคู่ชิงสายด้านบนเป็นทางทีม Fun Plus Phoenix ครับที่เหนือกว่าในเกมสุดท้ายและเฉือนเอาชนะไปได้สองต่อหนึ่งแผนที่พร้อมเข้าไปรอในรอบเพลย์ออฟเป็นทีมแรกส่วนทีม Trace Esport พวกเขาต้องลงไปเล่นสายด้านล่างล่ะครับมาต่อในคู่ที่สองครับเป็นการชิงอันดับที่หนึ่งของกลุ่ม B เป็นทางทีม Titan Esport เจอกับ Dragon Ranger Gaming โดยทั้งคู่เนี่ยสู้กันแบบสูสีสุดๆแต่ก็เป็นทางทีม Dragon Ranger Gaming นะครับที่แซงเอาชนะไปได้ในแผนที่สุดท้ายและปิดเกมไปสองต่อหนึ่งแผนที่พร้อมเข้ารอบเพลย์ออฟต่อไปได้สำเร็จนั่นเองครับและก็มาถึงคู่สุดท้ายของวันอาทิตย์นะครับเป็นการชิงอันดับที่หนึ่งของกลุ่ม C ระหว่าง Wolf Esport ครับเจอกับยอดทีมจากประเทศจีนอย่าง Edward Gaming โดยเกมนี้ครับทีม Wolf Esport สู้กับทีม Edward Gaming ได้ดีมากๆฮะแต่สุดท้ายครับก็ต้านไม่อยู่เลยครับเป็นทางทีม Edward Gaming หรือ อี ดี จี ที่ใครหลายคนรู้จักในชื่อย่อมากกว่านะที่เอาชนะไปได้สองต่อหนึ่งแผนที่และผ่านเข้ารอบเพลย์ออฟต่อไปส่วนทีม Wolf Esport ต้องหล่นไปลงเล่นสายล่างครับไปเจอกับ Bilibili Gaming อีกครั้งหนึ่งจบไปแล้วนะครับสำหรับการรายงานผลสำหรับ VCT สองพันยี่สิบสี่ China Kick Off ครับต้องบอกเลยนะครับว่าลีกนี้เขาดุดันจริงๆชนะสองต่อศูนย์กันเป็นว่าเล่นและหลังจากนี้ครับทีมไหนจะคว้าแชมป์ตัวผมเองก็จะตามติดเกาะขอบสนามนะครับแล้วมาให้ได้ชมกันส่วนใครไม่ได้รับชมพิธีเปิดนะผมอยากให้ไปดูจริงๆนะพิธีเปิดสำหรับโซนอย่าเรียกเรียกประเทศจีนดีกว่าโคตรโหดนะผู้ชมและสวยงามมากๆข่าวต่อมาดีกว่าสรุปกันไปเยอะแล้วนะฮะ ตอนดูก็สงสัย ก็เลยตั้งคำถามตอนนี้เขาออกมาตอบแล้ว เยเผยทำไมฟอร์มตกถ้าทุกท่านครับได้รับชมการแข่งขัน VCT สองพันยี่สิบสี่ Pacific Kick Off คงมีคำถามหลายคำถามในใจมากๆนะครับสำหรับผู้เล่นที่มีชื่อว่าเยครับแต่ทุกอย่างที่เกิดขึ้นครับย่อมมีสาเหตุครับโดยหลังจากที่ Bleed Esports เนี่ยตกรอบไปได้ไม่นานครับเยครับมีการได้โพสต์ใน Twitter หรือ X นั่นเองนะครับถึงสาเหตุที่เขาเนี่ยเล่นได้ไม่เต็มที่นะครับท่านผู้ชมใครได้ดูถ่ายทอดสดนะจะเกิดช็อตสงสัยเยอะแยะมากมายบางทีตั้งเป้าโอเปอเรเตอร์ไว้เหม่อไม่ยิงอะไรอย่างเงี้ยทั้งที่จริงๆนะใน Player Cam เราเห็นว่าตาของเยเนี่ยโฟกัสอยู่ที่จอตลอดนะผมดูผมก็สงสัยเยเขาเลยออกมาพูดไว้แบบนี้ครับท่านผู้ชมไม่ชัวร์เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นเมื่อการแข่งขันที่ผ่านมาเนี่ยในระหว่างเกมเนี่ยตัวผมเองเนี่ยการมองเห็นของผมเนี่ยจะเริ่มเบลอๆลงไปในบางครั้งเมื่อมีคนอยู่ข้างหน้า ผมไม่ทันได้ react ด้วยซ้ำและแย่ที่สุดคือผมไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรนี่คือสิ่งที่เยโพสต์ไว้นะครับส่วนตัวเขาเองครับได้กล่าวทิ้งท้ายไว้ด้วยนะครับผมรู้ว่าคุณโกรธแต่อย่าด่าโค้ชและเพื่อนของผมเลยจะด่าด่าผมเถอะโอ้โหใจมึงหล่อมากครับพี่เยและจากที่เยโพสต์ข้อความในใจลงไปนะครับก็มีเพื่อนร่วมวงการหลายคนได้เข้ามาให้กำลังใจอย่างล้นหลามนะครับก็ต้องรอดูกันนะครับว่าหลังจากนี้เยจะคืนฟอร์มเก่งได้หรือไม่และจะรักษาการตราเบอร์ได้ไหมต้องมารอดูกันครับส่วนผมก็ขออวยพรให้เยหายไวๆนะครับนี่แหละครับ เยอาจจะต้องไปตรวจตานะผมว่าอาจจะแบบตาเอียงหรือว่าอาจจะมีสายตาสั้นมาเกี่ยวข้องหรือเปล่าคงต้องไปลองตรวจดูแล้วรอข่าวนี้อีกครั้งนะครับเป็นกำลังใจให้เยด้วยครับข่าวต่อมากันบ้างดีกว่านะครับอยู่กับ Rainbow Six นะครับอ่านมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วในโมให้ฟังนะครับมีทีมไทยหนึ่งทีมในการชิงแชมป์โลก Rainbow Six ชิงแชมป์โลกได้แชมป์เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับได้แชมป์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการแข่งขัน Six Invitational สองพันยี่สิบสี่ ครับหรือการแข่งขันชิงแชมป์โลกของเกม Rainbow Six โดยเป็นทางทีม ดับเบิลยู เซเว่น เอ็ม ครับ eSport ที่สามารถเอาชนะ FaZe Clan ไปได้แบบดราม่าสุดๆและคว้าเงินรางวัลไปได้ที่หนึ่งล้านเหรียญ ยู เอส ดอลลาร์หรือ สามสิบห้าล้านเก้าแสนบาทโดยประมาณโดยตัวผมเองจะมา recap สั้นๆนัดชิงชนะเลิศให้ท่านผู้ชมรับชมกันครับแผนที่แรกครับเป็นด่านออริกอนครับโดยเกมนี้ครับ FaZe Clan บุกได้ดีกว่าสามารถชนะไปได้เจ็ดต่อหนึ่งขึ้นนำไปก่อนหนึ่งต่อศูนย์แผนที่แผนที่ที่สองครับเป็นด่านแบงค์ครับที่ ดับเบิลยู เซเว่น เอ็ม ครับที่เล่นเกมบุกได้ดีกว่าเอาชนะไปได้เจ็ดต่อห้าตามตีเสมอเป็นหนึ่งต่อหนึ่งแผนที่ต่อมาในแผนที่ที่สามชื่อว่า Sky Scraper เป็นทาง FaZe Clan ที่เล่นเกมรับได้ดีกว่าเอาชนะไปได้บ้างเจ็ดต่อห้าทำให้พวกเขาขึ้นนำสองต่อหนึ่งและเหลืออีกเก้าเดียวพวกเขาจะเป็นแชมป์โลกทันทีแต่ในแผนที่ที่สี่ครับเป็นด่าน Border ที่ ดับเบิลยู เซเว่น เอ็ม ไม่ยอมแพ้ง่ายๆเอาชนะไปได้เจ็ดต่อสี่ตามตีเสมอสองต่อสองแผนที่ได้สำเร็จครับและก็เป็นหนึ่งแผนที่ตัดสินอย่าง Night Haven Labs ครับโดยทั้งสองทีมสู้กันได้อย่างสูสีดุเดือดมากๆและสุดท้ายครับเป็นทางทีม ดับเบิลยู เซเว่น เอ็ม ที่เบียดเอาชนะไปด้วยสกอร์แปดต่อหกครับและคว้าแชมป์โลกไปครองได้แบบสุดมันกันเลยทีเดียวครับทีนี้ครับมาดูผลงานของทีม Fury Thailand กันบ้างดีกว่าตัวแทนจากประเทศไทยเพียงหนึ่งเดียวครับคือต้องบอกน้องๆเนี่ยสู้กันได้อย่างสุดมันมากๆนะครับและต้องบอกพวกเขาเนี่ยจบอันดับ สิบสามถึงสิบหก ร่วมนั่นเองครับแล้วก็คว้าเงินรางวัลกลับบ้านมาเนี่ย ห้ หมื่นห้าพัน ยู เอส ดอลลาร์หรือประมาณหนึ่งล้านเก้าแสนบาทนั่นเองครับ ก็ถือว่าน่าเสียดายครับสำหรับทีม Fury Thailand ที่นำแชมป์กลับมาสู่ประเทศไทยไม่ได้ แต่ตัวผมเองและทีมงานโม้ให้ฟังก็เชื่อแหละครับว่าน้องๆทำเต็มที่ที่สุดแล้ว ตัวผมเองก็ได้ตาม feed นะครับนักกีฬาในทีมนั้นนะครับ ต้องบอกว่าทุ่มเทมากๆ emotion จัดเต็ม แล้วดูแบบมี passion สูงมากๆนะครับ ส่วนทีมแชมป์อย่าง ดับเบิลยู เซเว่น เอ็ม eSport หลังจากได้แชมป์โลกไป พวกเขาจะรักษาฟอร์มการเล่นในปีนี้เอาไว้ได้ดีแบบนี้หรือเปล่า ต้องมารอติดตามรับชมกันเลยครับ แล้วก็ต้องบอกนะครับเป็นกำลังใจให้กับ Fury Thailand ด้วยครับให้สู้ต่อไป มาดูข่าวต่อมากันบ้างดีกว่าสำหรับ อาร์ โอ วี ครับสรุปการแข่งขัน อาร์ โอ วี Pro League สองพันยี่สิบสี่ Summer รอบแบ่งกลุ่มสัปดาห์ที่ สี่ ครับความสนุกยังคงดำเนินต่อเนื่องนะครับในการแข่งขัน อาร์ โอ วี Pro League สองพันยี่สิบสี่ Summer ที่ดำเนินมาถึงสัปดาห์ที่ สี่ กันแล้ว สัปดาห์นี้เป็นยังไงบ้างไปดูกันเลยครับเริ่มกันที่วันศุกร์ที่ผ่านมานัดเปิดสนามเป็นการเจอกันระหว่าง สอง ทีมท้ายตาราง ระหว่างทีม Fullsense กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด esports โดยทั้ง สอง ทีมมีเพียงแค่ หนึ่ง คะแนนเท่านั้น หลังจากผ่าน หก นัดแรกของฤดูกาลมา โดยเกมนี้ครับเป็นทางทีม Fullsense ครับที่เป็นฝ่ายออกนำไปก่อนใน สอง เกมแรกครับแต่บุรีรัมย์ก็ไม่ยอมแพ้ครับเล่นด้วยแรงฮึดครับและเอาชนะมาได้ สอง เกมรวดตามตีเสมอ สองต่อ สอง ได้สำเร็จ จนทั้ง สอง ทีมครับต้องมาวัดกันในเกมตัดสิน แล้วก็เป็นทาง Fullsense ครับที่ทำได้ดีกว่า คว้าชัยชนะมาครองได้และปิดเกมไปด้วยสกอร์ สามต่อ สอง เกมพร้อมขยับขึ้นไปอยู่อันดับที่ เจ็ด ของตาราง และส่งให้บุรีรัมย์ยูไนเต็ด esports ไปอยู่อันดับสุดท้ายของตารางแทนนั่นเองครับต่อมาในวันเสาร์ครับเป็นคู่แรกเป็น พี เอส จี eSport พบกับ Hydra eSport ซึ่งในแมตช์นี้ครับต้องบอกเลยครับว่าวัยรุ่นปารีสเนี่ยเขาร้อนแรงจริงๆ สามารถเอาชนะ Hydra eSport ไปได้ สามต่อ หนึ่ง เกมเก็บแต้มสำคัญขึ้นมาเป็นอันดับที่ สาม ของตารางได้สำเร็จ คู่ต่อมาครับเป็น King of Gamer Cup ครับพบกับ Bacon Time โดยเกมนี้ King of Gamer Cup พวกเขาเครื่องร้อนตั้งแต่เริ่มและเตรียมแผนมาต่อกรกับ Bacon Time ได้ดี โดยพวกเขาได้นำ Bacon Time ไปก่อน สองต่อ ศูนย์ เกม แต่ทีม Bacon Time ครับก็ยังคงไว้ลายจ่าฝูงไม่ยอมแพ้ง่ายๆ โดยพวกเขาได้ตีตื้นขึ้นมา สาม เกมรวดแหมอย่าเรียกว่าตีตื้นเขาเรียกตีรวบเดียว รวบเข้าบ้านรวบเข้าหัวกันเลยทีเดียว และแซงกลับมาชนะได้แบบสนุกสุดมันด้วยสกอร์ สามต่อ สอง เกมพร้อมขึ้นไปยึดจ่าฝูงต่อไป ต่อมาในคู่ที่ สาม ครับ Talon esports พบกับ E Arena โดยนัดนี้เหมือนกับเป็นการ rematch นัดชิง aic สองพันยี่สิบสาม ไกลๆเลยก็ว่าได้ เพราะว่าผู้เล่นส่วนใหญ่ของ E Arena นั้นมาจาก Valencia ซี เอฟ eSport นั่นเองนะครับ และแมตช์นี้ครับก็เป็นแมตช์ที่สนุกตามที่แฟนๆคาดหวังเอาไว้ เพราะทั้งสองทีมต่างแลกหมัดใส่กันอย่างดุเดือด ผลัดกันแพ้ ผลัดกันชนะ จนต้องมาตัดสินกันที่เกมสุดท้าย ซึ่งเป็นทีม Talon esports ที่คว้าชัยไปในเกมตัดสินและปิดเกมไปด้วยสกอร์ สามต่อ สอง เกม พร้อมกับขึ้นมารั้งอันดับที่ สาม ของตารางครับ ถัดมาในวันอาทิตย์ครับ คู่แรกเป็น Bacon Time พบกับ พี เอส จี eSport โดยเกมนี้ Bacon Time มีฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยม โดยพวกเขาสามารถปิดเกมรวดเดียวจบ สามต่อ ศูนย์ เกม และชัยชนะนัดนี้ยังเป็นครั้งแรกของฤดูกาลที่ Bacon Time สามารถเอาชนะคู่แข่งขันได้แบบ สามต่อ ศูนย์ เกมอีกด้วย ต้องบอกเลยปีนี้เขามาแรงจริงๆ ฟอร์มมาตรฐานต่อเนื่องมากๆสำหรับ Bacon Time คู่ต่อมาครับ Talon esports พบกับ King of Gamer Club โดยนัดนี้เป็นทางเหี่ยวแดง Talon ที่ยังคงฟอร์มโหดเอาชนะทีม เค โอ จี ไปได้ สามต่อ ศูนย์ เกมแบบรวดเดียวจบเช่นเดียวกันทำให้พวกเขาขยับขึ้นไปอันดับที่ สอง ของตารางแบบชั่วคราวครับ และในเกมนี้ผู้เล่นอย่างป๊อกป๊อกยังคว้า mega kill ได้เป็นครั้งแรกของซีซั่นนี้อีกด้วยนะครับแล้วก็มาถึงคู่สุดท้ายของสัปดาห์ครับเป็นทาง E Arena พบกับ Hydra eSport โดยแมตช์นี้ครับกระต่ายข้าง E Arena ได้เร่งเครื่อง ไม่รอช้าครับเอาชนะ Hydra ไปได้ สามต่อศูนย์ รวดเช่นเดียวกันเก็บแบบ clean clean พร้อมกับเก็บแต้มแซง Talon esports นะครับมาเป็นอันดับที่ สอง ของตารางได้สำเร็จนั่นเองครับจบลงไปแล้วก็สำหรับการสรุปผลการแข่งขัน RoV Pro League สองพันยี่สิบสี่ Summer รอบแบ่งกลุ่มสัปดาห์ที่ สี่ ที่ต้องบอกแล้วครับว่าสนุกดุเดือดกันทุกสัปดาห์พลิกล็อกการถล่มทลายในสัปดาห์ต่อไปในสัปดาห์ที่ ห้า แล้วก็เป็นครึ่งหลังของรอบเก็บคะแนนแล้วนะครับทีมไหนจะฟอร์มแรงต่อเนื่องจะมีคู่ไหนที่พลิกล็อกอีกไหมมารอติดตามรับชมกันต่อไปนะครับส่วนท่านผู้ชมคนไหนเป็นแฟนคลับทีมอะไรก็ต้องตามเชียร์กันด้วยนะครับข่าวการอัปเดต esports หมดไปแล้วท่านผู้ชมครับแหมต้องบอกว่าเล่นเอาเหนื่อยช่วงที่สองของรายการดีกว่าการโยกย้ายตัวผู้เล่นกับเกม ซี เอส ทู กันก่อนครับเขาบอกเป็นข่าวใหญ่เลยกลางสัปดาห์ฮือฮาครับ s i m p l e ย้ายไปซาอุหนึ่งเดือนเป็นข่าวใหญ่ประจำสัปดาห์ของเกม ซี เอส ทู เลยก็ว่าได้นะครับสำหรับการย้ายทีมของราชา ซี เอส ทู อย่าง s i m p l e ที่หนีอากาศหนาวจากประเทศยูเครนไปรับลมร้อนที่ประเทศซาอุดิอาระเบียกับทีม Falcon ด้วยสัญญายืม หนึ่ง เดือนครับจนแฟนๆต่างตาลุกวาวกันเลยทีเดียวนะครับโดย s i m p l e และทีม Falcon จะลงแข่งในรายการ Blast Premier Spring Showdown สองพันยี่สิบสี่ ที่จะเริ่มแข่งขันในวันที่ หก มีนาที่จะถึงนี้นั่นเองนะครับเป็นรายการถัดไปน่าตื่นเต้นจริงๆนะครับที่เราจะได้เห็น The GOAT นะครับของวงการ ซี เอส ทู กลับมาลงสนามอีกครั้งหนึ่งหลังจากพักการแข่งขันไปตั้งแต่เดือนตุลาคมเมื่อปีที่แล้วและการกลับมาในครั้งนี้ฟอร์มของเขาจะเป็นอย่างไรมารอติดตามรับชมไปพร้อมๆกันนะครับน่าตื่นเต้นแทนเหมือนกันนะครับเพราะ s i m p l e เนี่ยต้องบอกว่าเป็นเหมือนมัสคอตเลยในเกม ซี เอส นะครับตั้งแต่ ซี เอส โก แล้วต้องบอกว่าชีวิตเขาเนี่ยโอ้โหดราม่าสุดๆเริ่มตั้งแต่โดนการตรวจสอบเรื่องแฮกกลับมาเป็น pro player กลับมาเป็นซูเปอร์สตาร์และตอนนี้พักการแข่งขันไปแล้วก็นี่ก็กลับมาเล่นผมว่าหลายคนจับตาดูการกลับมาของเขาอยู่ครับข่าวต่อมาครับมีการโยกย้ายผู้เล่นเหมือนกันสำหรับเกม pubg ครับ Vampire Esports เปิดตัวชุดใหม่ลุยศึก พี ที เอส สองพันยี่สิบสี่ เฟสหนึ่งเมื่อวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาทางทีม Vampire Esports ได้เปิดตัวทีมชุดใหม่ไปที่เรียบร้อยแล้วครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้พวกเขาได้ปล่อยตัวผู้เล่นออกไปเกือบยกทีมและย้ายไปอยู่กับ Attack All Around นะครับโดยผู้เล่นชุดใหม่ของทีม Vampire Esports ที่จะลุยศึก pubg Thailand Series สองพันยี่สิบสี่ เฟสหนึ่งมีดังต่อไปนี้ครับนำทัพโดยพี่โฟกจูริโอครับต่อมาครับคนที่สองคือเจ้าแมนครับคนที่สามคือเจไดและสุดท้ายคือจินเสียนั่นเองครับหลังจากนี้ครับทีมชุดใหม่ของ Vampire Esports จะมีผลงานอย่างไรใครที่เป็นแฟนคลับทีม Vampire Esports ตามเชียร์กันด้วยนะครับสำหรับการแข่งขัน pubg Thailand Series สองพันยี่สิบสี่ เฟสหนึ่งที่กำลังจะถึงเร็วๆนี้ครับข่าวยกย้ายตัวผู้เล่นไปแล้วนะครับแหมต้องบอกนะครับว่าช่วงตลาดการซื้อขายนักแข่งเนี่ยเงียบเหงาเหลือเกินช่วงนี้เพราะว่ามันอยู่ในช่วงการแข่งขันแล้วจะไม่ค่อยมีใครย้ายกันนะครับมาที่ช่วงที่สามของรายการดีกว่าข่าวที่เป็นกระแสครับเขาบอกว่านี่หมาแน่นะวิ เมื่อไม่นานมานี้นะครับผู้ใช้บัญชี Twitter รายหนึ่งชาวญี่ปุ่นนะครับได้แชร์ภาพและเรื่องราวชวนยิ้มของสัตว์เลี้ยงสี่ขาตัวหนึ่งครับชื่อว่าเจ้านาโอะฮะมันมีนิสัยร่าเริงและเป็นมิตรมักจะชอบโผล่หน้าออกมาทักทายเพื่อนบ้านที่เดินผ่านไปผ่านมาและเจ้าของก็ชอบพามันออกมาเดินเล่นเป็นประจำเช่นเดียวกับสัตว์เลี้ยงทั่วไปแต่ปรากฏว่ามันกลับถูกเข้าใจผิดซะอย่างนั้นนะฮะท่านผู้ชมครับก่อนหน้านี้ฮะเจ้าของบ้านรายนี้เคยถูกร้องเรียนไปยังศูนย์คุ้มครองสัตว์หลายครั้งหลังจากมีคนสงสัยว่าเธอเลี้ยงสัตว์ป่าคุ้มครองอย่างหมีดำเอาไว้ที่บ้านนะทำให้มีเจ้าหน้าที่มาเยี่ยมเยียนและตรวจสอบที่บ้านบ่อยครั้งครับแต่สุดท้ายครับก็ได้รับการชี้แจงและอธิบายว่าเจ้านาโอะเนี่ย ที่ถูกเข้าใจผิดกันไปว่าเป็นหมีดำเนี่ยแท้จริงเป็นสุนัขที่แสนจะน่าเอ็นดู ถึงน่าจะโหดฮะแต่ความจริงน่ารักสุดๆ เจ้านาโอปัจจุบันอายุ เจ็ด ปีเป็นสุนัขพันธุ์ไคนะครับสายพันธุ์ญี่ปุ่นแท้ครับมีถิ่นกำเนิดอยู่ที่จังหวัดยามานาชิ ลักษณะจะมีหูตั้งตัวใหญ่มีพละกำลังแข็งแรงคล่องแคล่วว่องไวและมีความซื่อสัตย์เป็นอย่างมาก โดยทั่วไปขนของมันจะมีสีดำผสมน้ำตาลหรือขาวขึ้นแซมๆกันนะครับและเจ้านาโอะเนี่ยมีขนสีดำล้วนครับจึงไม่น่าแปลกใจที่มันถูกเข้าใจผิดว่าเป็นหมีดำท่านผู้ชมเอ้ยอย่างไรก็ดีครับแม้ในตอนแรกเจ้านาโอะจะถูกเข้าใจผิดไปว่าเป็นหมีดำแต่ตอนนี้ทุกคนต่างเข้าใจดีแล้วนะครับมันคือเจ้ามะหมาสี่ขาตัวหนึ่งนั่นเองครับแต่ยังเป็นมิตรและขี้เล่นหลายคนนะครับเห็นรูปลักษณ์ภายนอกเจ้านาโอะนะครับก็ต้องบอกว่าไม่มีใครอยากเข้าใกล้นะครับแต่ถ้าเกิดมีใครได้เข้าใกล้และไปเรียนรู้และรู้จักน้องนะครับก็ต้องบอกว่าหลงรักกันไปตามๆกันเลยนะครับแถมยังมีแฟนๆครับคอยติดตามชื่นชมทางเจ้าของจึงมักจะมาอัปเดตภาพความน่ารักของมันให้ชมอยู่เสมอๆนะครับเกือบไปละเจ้าหมีเอ้ยเอ้ยไม่ใช่เจ้าหมาแต่เป็นเหมือนหมีจริงๆนะครับท่านผู้ชมลองดูภาพได้เลยนะครับยังไงก็ติดตามความน่ารักของน้องนาโอะกันได้ที่ Twitter นั่นเองนะครับอยู่ใต้ลิงก์นะนี่ข่าวทั้งหมดในรายการโม้ให้ฟังประจำสัปดาห์นี้นะครับในสัปดาห์สุดท้ายของเดือนกุมภาพันธ์ครับก่อนจะจากกันไปอัปเดตการแข่งขัน eSport สัปดาห์นี้กันก่อนครับเริ่มที่ valorant กันก่อนเลยครับ Africa ที วี Valorant Challenger Thailand Split หนึ่ง ในรอบสัปดาห์ที่ห้ากลับมาแล้วครับเดินทางมาถึงสัปดาห์สุดท้ายในรอบเก็บคะแนนกันแล้วนะครับสำหรับการแข่งขัน Africa ที วี Valorant Challenger Thailand Split หนึ่งครับในสัปดาห์ที่ห้าที่จะกลับมาแข่งขันในวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่จะถึงนี้ครับเหมือนเดิมเลยโดยมีทีมไหนเจอกันบ้างมาดูกันเลยดีกว่าเริ่มกันที่วันศุกร์ครับคู่แรกเป็น XERXIA .อาร์ จี เอส ปะทะกับทีมวรีไทย esports คู่ที่สองเป็น Sharper esports ปะทะกับ Attack All Round วันเสาร์ครับคู่แรกจะเป็นทาง เอ็น เค ที เจอกับบ้านหนองจอคู่ที่สองครับเป็นทาง Fullsense อันดับที่หนึ่งของตารางเจอกับอันดับที่สองตารางอย่าง MiTH ถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์ของวงการ valorant เลยนะครับสำหรับวันเสาร์ที่จะถึงนี้แฟนคลับทั้งสองทีมห้ามพลาดครับปิดท้ายในวันอาทิตย์นะครับคู่แรกเป็น Attack All Round เจอกับทีมวรีไทย esports และคู่ที่สองครับเป็นคู่สุดท้ายของการแข่งขันในรอบเก็บคะแนนเป็นทาง XERXIA .อาร์ จี เอส เจอกับ เอ็น เค ที นั่นเองครับหลังจากจบอาทิตย์นี้นะครับทีมไหนจะได้เข้าไปเล่นในรอบเพลย์ออฟกันบ้างนะครับก็ต้องติดตามกันเลยครับสำหรับ Africa ที วี Valorant Challenger Thailand Split หนึ่งครับในสัปดาห์ที่ห้าสัปดาห์สุดท้ายผมบอกเลยว่าสนุกสุดมันทุกคู่แน่นอนและจะมีแค่สี่ทีมเท่านั้นที่เข้าสู่รอบเพลย์ออฟและตอนนี้ครับในรอบเพลย์ออฟมีการประกาศออกมาแล้วด้วยนะครับว่าจะจัดแบบออฟไลน์ครับและล่าสุดนะครับทีมงานผมแจ้งมาว่ามีคนสมัครกันเข้ามาเนี่ย สองพัน คนแล้วฮะโอ้โหต้องบอกว่าเดือดแน่นอนสำหรับสี่ทีมสุดท้ายรับชมกันได้เลยฮะมาดูกันต่อสำหรับ VCT สองพันยี่สิบสี่ Kick Off ในแต่ละโซนกำลังเดือดครับถึงแม้การแข่งขัน Kick Off ของโซน pacific บ้านเราเนี่ยรู้ผลไปแล้วนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะแต่สำหรับการแข่งขันในโซนอื่นที่เหลือครับต้องบอกว่ากำลังดำเนินมาถึงโค้งสุดท้ายแล้วไม่ว่าจะเป็นโซนอเมริกาโซนยุโรปหรือ อี เอ็ม อี เอ และโซนน้องใหม่อย่างโซนจีนนะครับหรือ China เนี่ยแหละที่สู้อย่างดุเดือดมาตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมาและในสัปดาห์นี้นะครับทีมไหนจะคว้าแชมป์ Kick Off ของแต่ละโซนไปครองครับและจะมีทีมไหนบ้างที่ได้ไป Master Madrid อย่าลืมติดตามรับชมกันนะครับมันทุกคู่มันทุกโซนแน่นอน ยังมีการแข่งขันกันต่อสำหรับ eSport สัปดาห์นี้สำหรับ อาร์ โอ วี มันกันต่อในสัปดาห์นี้ครับสำหรับการเปิดสนามในครึ่งหลังของการแข่งขัน อาร์ โอ วี Pro League สองพันยี่สิบสี่ Summer รอบเก็บคะแนน ที่กำลังดำเนินไปอย่างดุเดือดแบบไม่มีพักกันเลยนะครับ จะมีทีมไหนแข่งขันกันบ้าง ไปรับชมกันครับ เริ่มกันที่วันศุกร์ครับ จะเริ่มตั้งแต่ หกโมงเย็นเป็นต้นไปมีแข่งขันแค่ หนึ่ง คู่เท่านั้น เป็นการเจอกันระหว่าง Hydra Esports พบกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด esports ถัดมาในวันเสาร์ครับแข่งขันทั้งหมด สาม คู่เริ่มตั้งแต่เที่ยงเป็นต้นไป คู่แรก พี เอส จี esports เจอกับ เค โอ จี คู่ที่สอง Fullsense เจอกับ E Arena คู่ที่สาม Bacon Time เจอกับ Hydra Esports และวันอาทิตย์ครับจะแข่งขัน สาม คู่เช่นเดียวกัน แล้วก็เริ่มเวลาเที่ยงตรงเหมือนกันนะครับ คู่แรก เค โอ จี เจอกับ E Arena คู่ที่สอง Full Sense เจอกับ Talon Esports และคู่ที่สาม Bacon Time เจอกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด esports สำหรับการแข่งขันจะมีต่อเนื่องยาวไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม แข่งทุกศุกร์เสาร์อาทิตย์ ติดตามกันแบบยาวๆ มาลุ้นกันว่าทีมไหนจะได้ไปแข่งขันในรอบออฟไลน์และเป็นแชมป์ในฤดูกาลนี้ สามารถรับชมได้ที่ Facebook และ YouTube ของ Garena อาร์ โอ วี Thailand ครับ นี่ครับคือข่าวทั้งหมด แล้วก็รวมไปถึงการอัปเดตการแข่งขันนะครับ และการโยกย้ายตัวผู้เล่นและรวมไปถึงเจ้านาโอะด้วยนะครับ ก่อนจะจากกันไปในวันนี้นะครับท่านผู้ชมฝากกดติดตามทุกช่องทางของ FPSThailand ด้วยนะครับ วันนี้ข่าวเนี่ย เครียดเหนื่อยเจอกันสัปดาห์หน้าไปแล้วครับสวัสดีครับ